ครับตอนนี้ ที่มาลองเดอลา ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ครับบรรยากาศก็ ถือว่าดีนะครับ นี่ตรงนี้ก็ริมน้ำ ทำหาดทรายลงไป เพราะว่าตอนนี้มันเป็นก้อนหินแล้วลงยาก ตอนนี้เรามาถึงที่มาลองเดอราแคมปิ้ง นะครับ ตอนนี้ เต็นท์เราทั้งหลาย กำลังตั้ง หาบรรยากาศ ครับ นี่ก็จะเป็น แม่น้ำนครนายก
อยู่กิน อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักครา
ตอนนี้ท่านผอมนิตกำลังโชว์เสียง เอ้า อย่าเพิ่งไอดิ
ทั้งลอยลาซา
<laughs> เฮ้ย ไปเอาลีโอมาหน่อยเร็ว
คอยไปแลโนรา
ลีโอลีโอ
เมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี ที่สุรินทร์รักสาวสุราษฎร์จริงใจ ไม่รู้พบกันทำไร จงเชื่อใจกันน้องคนดี พี่หนุ่มสุรินทร์ ไม่เล่นลิ้นโปรดเชื่อว่าจริง รักสาวสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมืองสุรินทร์
<laughs>
พี่ดุมสุรินทร์ ลงรักถิ่นบ้านดอน ให้พี่จะมาหลอกลอนสาวบันดอนสุราษฎร์ธานี
นักร้องสวนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พลังเสียงยังแจ๋ว
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เพลงนี้ไม่เอาแล้ว ว่ายังทำใจไม่ได้
นั่น ไม่ไม่มีซ่อมจิ้มนะ
พี่บ่าวมาหา น้องหลบหน้าหายไป โทรไป
ก็ไม่
เท่าไร
ไม่จิ้มฟัน
ใส่ไม่รับสาย
เรา
พี่มาตามหาเธอใครที่เจอบอกพี่ บอกคนดี พี่บ่าวมาตามหาใจ
นี่บรรยากาศมาเดินลองนะครับ นี่ที่เรานอนกัน
พี่มาหา
เสียงฟ้าร้องเมื่อกี้
หลบหายพี่มาไกลเพราะรักเธอสี่เดือนแล้วนอนละเมอเพราะว่าเธอ
<laughs> เสียงฟ้าร้อง
ว่าเงียบไปเคยคิดถึงกันมั่งไหม
ครับตอนนี้ ที่มาลองเดอร์ล่ะ ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ดีว่ากางเต็นท์เสร็จแล้วนะเนี่ย ถึงผ้าแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเปียกกันหมดอะ หาเนื้อหัวไฟช็อต ครับฝนตกหนักครับ มาลองเดอร์ล่ะนครนายกครับ เออสนุกสนานเลยวันนี้ ไปดอยเสมอดาวก็เจอฝน มานครนายกก็เจอฝน เอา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 เข้าไป ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ตกอย่างแรงเปียก ตกน้ำขังเลย
เนี่ยกินกับกินกับน้ำมันเนี่ยอร่อยกว่า
ของเก่าญี่ปุ่นเนี่ยมันหลงอะ รอกาแฟดิบนะฮะ วันนี้กาแฟสดแล้วเนี่ย
พี่วินัยต้มกี่ฟอง กินไข่ต้มเนี่ย
แล้วแต่ อะไรสะดวกง่าย ต้มอ่ะ
ไข่ดาวดีกว่ามั้ง
เฮ้ยกาแฟสด
เดี๋ยวต้มไว้ก่อน
อาหารเย็นครับดู
บอกเอาสิ
อันนี้
อยาก
อันนี้ต้องกินกับน้ำจิ้มนะเนี่ย
นะอ่านั่นแหละอ่า
เนี่ยอันเนี้ย
นั่นแหละกดเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไป เรื่องหมดเรื่อง
เทเลยไง
หมดเรื่องหมดแล้ว
เดี๋ยวจะไม่พอจิ้ม
กองมันกินเยอะไหม
<laughs>
อย่าอย่าโรยที่อย่าโรยดิ
ไม่
มันไม่รู้ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยเปล่าไม่รู้
ก็
ซอสเฉย
เทเทกองกอง
ซอสไปดูแล้วซอส
เอา
ไหนไอ้ไอ้เนื้อเปื่อยเหรอเขาบอกเป็นน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
ก็คุยกับน้ำจิ้มเขารสเด็ดอ่ะ
กูดูเป็นซอสอ่ะ
เหรอ
มันเหมือนซอสนะพอง
เออใช่เหมือนซอสอะรสเด็ดอะ ดีว่ากางเต็นท์เสร็จแล้วนะเนี่ย ถึงผ้าแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเปียกกันหมดอะจอด ครับฝนตกหนักครับ มาลองเดอร์ล่ะนครนายกครับ สนุกสนานเลยวันนี้ ไปดอยเสมอดาวก็เจอฝน มานครนายกก็เจอฝน เอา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 ไป